คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงรักษาบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือโปรเจกต์รางน้ำฝนนะครับ ของเดิมเนี่ยเจ้าของบ้านเก่าใช้รางน้ำฝนแบบเป็นถ้วยหลายๆใบซ้อนกันลงมานะครับ ก็แลดูสวยงามกิ๊บเก๋ยูเลกานะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเวลาฝนตกมาหนักๆเนี่ย ฝนที่ตกลงมาบนถ้วยเนี่ยมันจะกระเด็นไปทั่วบริเวณเลยครับ เลอะเทอะไปหมดเลย ผมเลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เป็นรางน้ำฝนที่ผมทำใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ใช้ได้ดีทีเดียวเลย วิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็แค่ไปซื้อข้อต่อแล้วก็ตัวรางมา แล้วก็ตัดขนาดของรางให้เท่ากับขนาดที่เราจะใส่เข้าไป ผมมีรางน้ำสองฟากก็ทำมันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ทุกอย่างเนี่ยคล้ายๆกับจิ๊กซอว์เลย อันนี้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ อันนี้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ เราจะเห็นว่าตรงนี้มีลูกศรก็คือน้ำเนี่ยลงมาตรงนี้ นี่คือแนวทางของน้ำนะครับ น้ำไหลไปตรงนี้ ลูกศรลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เสียบกับอันนี้นะครับ เห็นไหมลูกศรลง แล้วก็ไปต่อข้างบนนี่นะครับ รูของดาวสเปาอยู่ตรงนี้ น้ำก็จะไหลลงมา แล้วก็จะเอาตัวนี้เสียบเข้าไป ตัวนี้เป็นตัวล็อก ล็อกให้มันอยู่กับที่นะครับ ไม่ให้มันไหลเนี่ยนะครับ นี่คือแนวน้ำ น้ำไหลลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ใช่ไหมครับ น้ำมันลงมาอย่างนี้ไง ไหลมาอย่างนี้อันนี้ก็เสียบลงไป ทาดา เสร็จแล้ว
แม่ พอติดท่อรางน้ำเสร็จแล้ว ตกกลางคืน ฝนก็ตกทันทีเลยนะครับ เหมือนรู้ใจจริงๆเลย แต่ช้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว มันยังไม่เสร็จนะครับ นี่เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น พอฝนตกลงมา น้ำก็ลงมา แล้วก็แฉะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ตรงฐานพื้นเนี่ย ผมเคยขุดลงไป อยากจะรู้ว่ามันมีอะไร ปรากฏว่ามันก็เป็นแค่ดินเปล่าๆนะครับ มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรรองรับ ถ้าน้ำลงมามากๆเนี่ย ฐานจะเสีย ทีนี้ผมจะทำยังไงล่ะ ผมก็ต้องหาทางเอาน้ำไปที่อื่น แต่เนื่องจากพอยังทำไม่เสร็จฝนก็ตก ผมก็เลยรีบซื้ออุปกรณ์แบบฉาบฉวยนะครับ เป็นเขาเรียกว่า splash guard ก็คือ เป็นตัวที่เอาน้ำเนี่ยออกมาจากสิ่งก่อสร้าง แต่ดูๆไปเหมือนกับมันไม่ออกมาจากสิ่งก่อสร้างเลยนะครับ มันออกมานิดเดียว แล้วมันก็กลับเข้าไปใหม่
คราวนี้เรามาถ่ายในวันที่ฝนไม่ตกแล้วนะครับ นี่นะครับรางน้ำน้ำก็จะไหลลงมา แล้วก็จะกองกันอยู่ตรงนี้เพราะเป็นจุดที่ต่ำสุดนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีรางน้ำที่ลงมาในแนวดิ่ง ภาษาอังกฤษเรียกว่า down spout น้ำก็จะไหลลงมานะครับ แล้วก็จะ กองเจอกันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดน้ำมันลงมาตรงนี้เยอะๆเนี่ย สิ่งปลูกสร้างตัวนี้อาจจะทรุดได้นะครับ วิธีการของฝรั่งเนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็คือเขาทำยังไงก็ได้ให้น้ำมันออกมาจากสิ่งปลูกสร้างตัวนี้ประมาณสี่ฟุตนะครับ ก็คือสี่ไม้บรรทัด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้น้ำมันไหลออกไปทางอื่น ไม่ให้มันไหลกลับมาโดนตัวสิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะหา อุปกรณ์หรืออะไรสักอย่างยื่นออกมาจากท่อตัวนี้ให้น้ำเนี่ยมันไหลออกมาจากตัวนี้ นะครับ แต่ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นหลังบ้านนะครับ เป็นจุดที่โชว์เลย ถ้าเกิดว่าผมมาทำอะไรที่มันยื่นออกมาเนี่ย มันก็จะดูไม่สวย วิธีการของผมเนี่ยก็คือผมก็จะ ขุดดินลงไปนะครับ แล้วก็ฝังท่อลงไปใต้ดินเลย ให้น้ำเนี่ยลงไปในท่อใต้ดินเลยนะครับ แล้วก็ไหลยาวออกไปในป่าตรงนั้นเลย ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เนี่ยน้ำเยอะสุดเลย ก็คือน้ำที่ไหลมาจากหลังคาชั้นสองนะครับ ไหลเออลงมาตรงหลังคาด้านล่างนะครับ ทีนี้จากหลังคาด้านล่างก็ลงมาตรงนี้คือจุดที่ต่ำสุดแล้ว จากจุดที่ต่ำสุดเนี่ยตัวดาวสเปานะเป็นท่อตรงไหลลงมา น้ำก็จะเจอตรงนี้ ผมก็จะทำการ ขุด ขุดดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝังท่อให้น้ำลงไปในท่อเลยนะครับ แล้วก็ไล่ยาวใต้ดิน ออกไปในป่าตรงนู้นเลยนะครับ หลังต้นแอปเปิลอีกทีหนึ่ง จะทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ วิธีการที่จะผมจะใช้เนี่ย ตัวนี้ เป็นอุปกรณ์ ที่เวลาน้ำลงมาเนี่ยนะครับเอาตรงนี้ก็จะต่อกับไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะต้องตัดตรงนี้ออกไปหน่อย แล้วก็เสียบตรงนี้เข้าไป พอเสียบเข้าไปปุ๊บน้ำก็จะลงมาในนี้ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาตัวนี้ค่อนข้างแพงเลย เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ นี่คืออุปกรณ์ที่สามารถดักพวก เศษใบไม้ได้ เวลาใบไม้มันหล่นลงมาเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ เราก็สามารถเอามือหยิบออกมาได้ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือเราบิดตรงนี้ออกมานะครับ เอาสายยางเนี่ยเสียบเข้าไปข้างในได้ ล้างข้างในเวลา เวลาหลังคาที่นี่นะครับ จะเป็นระบบ shingle ก็คือคล้ายๆกับพวกพวก เอ่อเศษหินเศษอะไรนะครับ อยู่ตามบนหลังคา เพราะว่า ไอ้ shingle เนี่ยเวลามันไหลลงมา มันก็จะหล่นไปข้างล่างตรงนี้ ถ้าเราใช้สายยางเนี่ยฉีดปุ๊บมันก็จะหลุดออกไปหมดนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างใช้ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราต่อใช่ไหมครับ เราก็จะต่อเสียบเข้ากับไอ้ตัวนี้ ใช่ไหมครับ พอตัวนี้เสียบลงไป ไอ้นี่ก็เสียบเข้ากับไอ้นี่ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เสียบเข้ากับไอ้ตัวนี้ แล้วน้ำก็จะไหลไปตรงนู้นใช่ไหมครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน พอน้ำไหลมาตรงนู้นปุ๊บ ท่อตรงนี้เนี่ยเขามีหัวเขาเรียกว่า bell end bell เนี่ยก็คือคล้ายๆระฆังนะครับ หัวมันจะใหญ่ ตรงนี้มันจะเล็กๆใช่ไหมครับ แล้วหัวมันจะใหญ่ พอหัวที่ใหญ่ๆเนี่ย มันก็เสียบกับตรงนี้ได้ connect กันได้ พอ connect กันได้ปุ๊บแล้วเราก็เอาเทป เทปที่เป็นเทปสำหรับเอ่อ water pipe นะครับ พันอีกทีไม่ให้น้ำมันรั่ว แล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะต้องเอาท่ออีกอันหนึ่งมาต่อ เพราะมันยังไม่ถึงเข้าไปในป่า ท่ออยู่ตรงนู้นนะครับ ผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไอ้หัวของท่อตรงนู้นที่ต่อเนี่ย เราก็ต้องป้องกันไม่ให้พวกกระรอก พวกเอ่อ chipmunk หรือว่า possum นะครับ เข้ามาข้างใน เพราะว่ามันจะมีพวกสัตว์อะไรต่างๆ เข้ามา มีมุมมุมมุมอะไรด้วยเนี่ยหัวมันเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดู ทีนี้ทำยังไงเวลาเวลาสัตว์มันเข้ามา ก็ต้องใช้ไอ้ตัวนี้ เป็นการ์ดนะครับ ตัวนี้มาตรงนี้ ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ การ์ดตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะติดอย่างนี้ ปื๊ด แล้วก็ใช้สว่านนะครับ เจาะเจาะด้วยน็อตเนี่ย ทะลุปืดปืดไปนี้ไปเลย มันก็จะไม่หลุดออกมาละ ทีนี้เวลาเราต้องการทำความสะอาดใช่ไหมครับ พวกเศษอะไรต่างๆ ที่บอกว่าเป็น shingle ที่มาจากบนหลังคาเนี่ย มันจะหล่นลงมา มันก็จะกองอยู่ข้างในท่อ ผมทำก็คือแค่ดึงไอ้ตัวนี้ออกมา ดึงน็อตที่ผมเจาะไว้เนี่ยออกมา ไอ้ตัวนี้ก็จะหลุดออกมาง่ายๆ พวกเศษ เศษหินเศษ shingle ของบนหลังคาเนี่ยมันก็จะหลุดออกมา แล้วก็จะลงไปในป่าตรงนู้นเลย ง่ายนิดเดียวครับ
อย่างแรกที่จะทำนะครับก็คือตีเส้นก่อน ผมก็ใช้แป้งอเนกประสงค์เนี่ยนะครับโรยเป็นการตีเส้นท่อ ตอนแรกเนี่ยผมก็หาแป้งหาไม่เจอ ไปเจอแป้งอยู่แป้งหนึ่งอยู่แถวๆเครื่องซักผ้านะครับ ผมก็จะเอามาโรย ภรรยารีบจับมือมาคว้าเลยบอกว่าเฮ้ยจะเอาแป้งนั้นมาทำอะไร อันนั้นที่ผมหยิบตอนแรกมันไม่ใช่แป้งครับ มันเป็นผงเบกกิ้งโซดา เอามาโรยที่จะยุ่งเลย หญ้าเยอะจะตายหมดครับภรรยาก็เลยหยิบแป้งที่อยู่ในครัวอีกอันหนึ่งมาให้ ตัวนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์ครับ ต้องขอบอกก่อนว่าวิดีโอชุดนี้เนี่ยผมทำขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คือผมต้องการเก็บไว้ดูส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ให้กับครอบครัวผมดูด้วย เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าอีกประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยท่อตรงนี้เราจะต้องมีการแก้ไขอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราต้องมีการแก้ไขเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เผื่อเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่สนใจด้วยนะครับ โอเค ก็ตีเส้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นทางยาวลาดลงไปถึงป่าเลย จะบอกว่าผมเองเนี่ยความรู้เรื่องช่างเนี่ยก็ไม่ค่อยมากนะครับ ตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยมันก็ง่ายนะครับในการที่เราจะจ้างใครมาทำ แต่ว่าพออยู่อเมริกาเนี่ยทุกอย่างเราต้องลงมือเอง เพราะว่าทำอะไรแต่ละอย่างมันมีค่าใช้จ่ายไปหมดนะครับ ถ้าจะจ้างเขามาทำเนี่ยมันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากเลย แล้วที่นี่เนี่ยเขาจะคิดค่าใช้จ่ายเป็นชั่วโมงนะครับ บวกกับราคาของด้วย ผมก็เลยคิดว่าทำเองดีกว่าแล้วเรารู้เรื่องคุณภาพของที่เราจะใช้ด้วยว่าเราจะใช้อะไร
ทำท่อเหนื่อยแล้วก็ต้องพักหน่อยนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระภรรยาทำให้ ผมขุดมาสองวันแล้วนะครับ ก็ไปไม่ถึงไหนสักที หินเยอะมาก คือดินเนี่ยมันมีหินอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย เนี่ยนะครับ สองวันได้แค่นี้เอง แล้วก็ตรงนี้นี่หินก้อนใหญ่แซะเท่าไหร่ก็แซะไม่ออก ความเหนื่อยมาปัญญาเกิดนะครับ วิธีการที่ผมจะใช้คืออันนี้ นี่ เดี๋ยวเจอสายฉีดน้ำหน่อย ซัดลงไปเลย เอาให้มันชุ่มไปเลย เดี๋ยวดูซิว่างานมันจะยากง่ายแค่ไหนหลังจากที่เจอน้ำเข้าไปปริมาณขนาดนี้
ไหนลองดูสิ เจอน้ำแล้วเป็นยังไง ดินจะเปื่อยนุ่มเหมือนเนื้อตุ๋นเลยไหม
โอ้โห หินอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้ my god ก้อนมาหือมาเลยนะครับเนี่ย โอเค เป็นไงล่ะ วิธีการเจอน้ำเข้าไปที ทุกอย่างนิ่มหมด โอเค ใส่น้ำนี่เหมือนกับผงเปื่อยเลยนะครับ โอเค เรามาขุดกันต่อละ
ตั้งแต่ดินเจอน้ำไปทุกอย่างเปื่อยนุ่มขุดสบายเลยครับ ผมขอเสริมนิดนึงนะครับ คือการวางท่อเนี่ย ท่อต้องมีความเอียงเพื่อให้น้ำสามารถไหลลงไปได้ ทีนี้สำหรับท่อตัวหนอนเนี่ย หลักการของเขาก็คือว่าทุกๆสิบฟุตเนี่ย จะต้องมีความลาดเอียงอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ของผมเนี่ยความยาวจากจุดเริ่มต้นไปจุดปลายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ฟุตพอลองคำนวณว่าจะต้องมีความลาดเอียงแล้วเนี่ย จุดเริ่มต้นกับจุดปลายเนี่ย จะต้องมีความแตกต่างทางความสูงอยู่ที่ หกจุดสองห้า นิ้วนะครับ อันนี้คือระดับของการใช้ท่อตัวหนอนนะครับ แต่ว่าหากท่านใดใช้ท่อ พี วี ซี ซึ่งเป็น ท่อที่มีผิวเรียบอยู่ด้านในนะครับ หลักการของเขาก็คือทุกๆสิบฟุตเนี่ยจะต้องมีความลาดเอียงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ
ตั้งแต่เจอน้ำมานี่ขุดง่ายขึ้นเยอะครับ วันที่สามเนี่ยขุดปื๊ดถึงนี่เลย วันที่สี่เนี่ยผมก็เอามานั่งแต่งอีกทีหนึ่งให้มันแบบความ ความลาดของมันเนี่ย ให้มันแบบว่าให้มันลาดลงมาครับ จะได้แน่ใจว่าน้ำมันไหลลงมา
มาลองดูผลงานของการขุดดินกันนะครับ ทั้งหมด สี่ วันเป็นยังไงบ้าง งานฝังท่อลงดินที่เสียเวลาที่สุดก็คือการขุดดินเนี่ยแหละครับ จะบอกว่าระหว่างที่ขุดไปเนี่ยผมเจอท่อปริศนาด้วยนะครับ คือเป็นจุดเริ่มต้นเลยตอนที่มีรางน้ำลงมาเนี่ย ผมขุดลงไปเนี่ยมันมีท่อโผล่ขึ้นมา แล้วท่อตัวนี้เนี่ยมีรูอยู่ข้างในด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำเพื่ออะไร แล้วมันก็ไม่ได้ต่อกับอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีพวกขี้ดินอะไรเต็มไปหมดเลย มันเป็นปริศนามากๆ ก็เลยตัดสินใจว่า ไหนๆเราจะทำท่อใหม่แล้วเนี่ย ท่อเก่าเราก็ปิดไปดีกว่า ขนาดของเขาเนี่ยประมาณ สาม นิ้ว แต่อุปกรณ์ที่ผมมีเนี่ยเป็น สี่ นิ้วนะครับ ผมก็เลยต้องตัดออกมานิดนึง เพื่อเอาตะแกรงที่มีขนาดที่ใหญ่กว่า สามารถยัดใส่เข้าไปได้ เดี๋ยวเราไปดูโปรเจกต์รางน้ำกันต่อนะครับว่าเราจะวางท่อยังไง
โอเค ตัวนี้คือปลายท่อนะครับ ก็ผมวิธีการใช้เนี่ยกำปั้นทุบดินเลย ใช้ไอ้นี่ปิดลงมาอย่างนี้ น็อตเสียบ นี่ผมเจาะรูไว้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าจะทำความสะอาดเวลามันตันเนี่ย ก็แค่ เอาออกมา ไขน็อตออกมา ดึงสลักตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้ เวลาพวก shingle ที่มันตันๆในเนี้ยก็ใช้น้ำเป่ามา มันก็จะหลุดออกมาตรงนี้ ตัวนี้เป็นหัวต่อแบบ internal นะครับ ต่อแบบภายใน ก็เอาไอ้ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวนี้เลย เรียบร้อย ใส่เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวก็เอาท่ออีกอันหนึ่งเสียบตรงนี้ แล้วก็เอาผ้าเทปพันปื๊ดจบ
ข้อต่อของไพ่ทุกส่วนนะครับ เราก็จะเอาเทปกันน้ำพันให้หมด กันน้ำที่มันซึมออกมานะครับ
อ่าอันนี้นะครับ ก่อนวางท่อผมก็จะโรยหินหินกรวดเล็กๆนะครับ ไปตามทาง เพื่อจะทำให้ดินเนี่ยมันแน่น เวลาเราวางท่อเนี่ย ท่อมันจะได้ไม่แบบว่าไม่มีการขยับเคลื่อนย้ายนะครับ โอเค และแล้วโปรเจกต์เราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง อ่าทีนี้เอาเลย เปิดน้ำเลยนี่ น้ำลงไปในช่องนี้ ลงไปในช่องนี้แล้ว ไหล นี่เป็นรอต่อนะครับ ไม่มีการรั่ว ตัวนี้ก็เป็นรอยต่อเหมือนกัน ผมเอาผ้ามาคลุมไว้กันพวกรากไม้มันเข้ามาเจอตรงรอยต่อ นี่น้ำออกตรงนี้ ตรงนี้ผมขุดเป็นแอ่งลึกเลยนะครับ แล้วก็ใช้หินเนี่ยโปรยให้หมดเลย เสร็จแล้วก็เอาพวกกางเกงเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว แล้วก็ผ้าขนหนูมา เอ่อวางซับอีกทีหนึ่งนะครับ คือกันพวกรากไม้อะมันเข้ามา ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องทำการบำรุงรักษาปีละครั้งนะครับ แต่ก็ถือว่าโปรเจกต์เนี่ย ใช้ได้เสร็จสมบูรณ์เลยเนี่ย น้ำไหลทะลักออกมา อย่างรุนแรง โอเค อันนี้คือ Final Assembly นะครับ เราจะติดตัว Downspout Filter ตัวนี้นะครับ เข้ากับไอตัวรางน้ำที่ลงมา ทีนี้ ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะวัดใจนิดนึง เพราะว่าผมต้องทำให้มันตรง ผมก็เลยใช้ไอ้นี้เอาแล้วกันนะ เอาเส้นด้ายเนี่ยผูกมันตรงกลาง แล้วก็ตอนที่มันไม่มีลมเนี่ยห้อยมันลงมาให้มันตรงๆแล้วกัน วัดให้มันตรง ก็ โอเค ดูระดับแล้ว ตรง ทุกอย่างตรงหมด เหลือเอาหินโกยลงเลยนะครับ
ขุดดินเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สี่ วัน แต่ตอนกลบเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึงวันครับ การกลบเนี่ยก็ต้องพยายามกดลงไปในแต่ละจุดนะครับ เพราะว่าท่อเดียวมันอาจจะเผยอขึ้นมาได้ ผมก็เลยใช้กระป๋องฝักบัวรดน้ำนะครับ เติมน้ำให้มันเต็มเลยให้มันมีน้ำหนัก แล้วก็กดลงไปในท่อแต่ละจุด ท่อมันก็จะลงไปนะครับ แล้วก็กลบดินฝัง แล้วก็เลื่อนกระป๋องฝักบัวรดน้ำนะครับ ไปทีละจุดทีละจุด
อันนี้เป็นหน้าตาหลังจากที่ฝังดินกลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ดินเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักด้วยนะครับ อาจจะต้องทำความสะอาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าดินมันอาจจะยังไม่แน่นมาก หินมันยังไม่แน่น นะครับ พอทุกอย่างอยู่ตัวก็ไม่น่ามีปัญหาละ ปีหนึ่งมาทำสักครั้งหนึ่ง นี่นะครับ แนวทาง ที่ท่อลงมา โอเค คราวนี้มาดูรางน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมขุดดินเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นคอนกรีตที่ยื่นออกมาจากส่วนของฐานพื้นนะครับ ผมคงไม่ไปทำลายมัน เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะทำให้ foundation มีปัญหาได้ ก็คงต้องหาตัวต่ออะไรที่เป็นอะแดปเตอร์ให้มันยื่นลงท่อตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะไหลลงมาจากช่องนี้ ไหลลงมาเลย ไปเรื่อยๆ เข้าไปในป่าเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ขุดลงไปลึกพอสมควร แล้วก็เอาหินปูไปข้างล่าง เวลาน้ำมันเอ่อออกมาเนี่ย มันก็จะได้ซึมลงไปในหิน แล้วก็ลงไปในดินข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของปลายท่อนะครับ ผมก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวตะแกรงกันไม่ให้พวกสัตว์ตัวเล็กๆเข้ามา ก็ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกับฝั่งนู้นเลย เป็นสลัก เสียบเข้าไปในนี้นะครับ สลักยื่นออกมา นี่ แล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะโชว์อีกแบบหนึ่งคือการต่อท่อเข้าด้วยกันโดยใช้หัวต่อแบบภายนอกนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีเป็นสลักอยู่ข้างในนะครับ เอาท่อเนี่ยเสียบเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็เอาอีกท่อหนึ่งเสียบเข้าไปในนี้นะครับ ไอ้หัวต่อเนี่ยอยู่ด้านนอก เสร็จแล้วพอสองท่อเชื่อมเข้าหากันแล้วเนี่ยมันก็จะล็อกด้วยกัน แล้วก็เอาตัวเทปกาวที่เป็นเทปสำหรับพันพวกแป๊บน้ำนะครับ พันรอบๆอีกทีหนึ่งน้ำมันก็จะไม่ซึมออกมาแล้วนะครับ ผมเอาหัวต่อภายนอกเนี่ยเสียบสวมเข้าไปในท่อตัวหนอนฝั่งนี้แล้วนะครับ เราก็จะต่อเชื่อมต่อท่ออีกท่อหนึ่งเข้าด้วยกัน เสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับนี่ต่อท่อนะครับ แล้วก็เอากางเกงเก่าๆมาผูก แล้วก็ใช้ซิปไทท์ไทท์ให้มันแน่น กันพวกรากไม้มันเข้ามา อันนี้เป็นข้อต่อท่อนะครับ แล้วก็ใช้เทปกาวสำหรับกันน้ำนะครับ พันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ external adapter นะครับ ตัวต่อภายนอก ท่อสองท่อต่อกัน แล้วก็เทปกันน้ำผูกมัด
การวางท่อใต้ดินเนี่ยนะครับ ปัญหาหลักในอนาคตเนี่ยก็คือรากของต้นไม้ที่จะคอยชอนไชเข้าไปตามแหล่งน้ำนะครับ โดยเฉพาะข้อต่อของท่อต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการซึมออกมาได้ ถึงแม้ว่าเราจะพันด้วยเทปกาวกันน้ำแล้วก็จริง มันอาจจะมีหยดน้ำที่ซึมออกมา แล้วถ้าเกิดว่ารากไม้มันสามารถเข้าไปได้เนี่ย มันก็จะชอนไชเข้าไป มันอาจจะทำให้ระบบระบายน้ำของเราเนี่ยติดขัดได้นะครับ วิธีการของผมก็คือ ผมก็จะทำการใส่กางเกงให้กับท่อในทุกๆจุดที่มีรอยต่อเลยนะครับ
โอเค ตอนนี้เราจะเอาท่อมาลงแล้วนะครับ ผมก็เอาหินกรวดเนี่ยนะครับ มาโรยไปให้ทั่วเลย เพื่อที่ว่าเวลาเอาไพลงมาแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ยวบลงไปนะครับ แล้วก็ใช้พลั่วตบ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 ตีลงไป โอเค ตอนนี้เราก็เอา downspout filter ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ใช้เชือกด้ายนะครับ จัดที่อยู่แนวกึ่งกลาง แล้วก็วัดลงมาในแนวดิ่ง ก็ประมาณกึ่งกลางเนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าตรงละ แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเอาดินฝังกลบ ไล่ยาวไปตรงนู้นเลย
ขั้นตอนสุดท้ายของการทำเนี่ยก็คือการกลบดินนะครับ เป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุด การขุดดินเนี่ยใช้เวลานานมากหลายวัน แต่ว่าการกลบเนี่ยใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนที่ผมวางท่อครั้งแรกนะครับ ผมใช้เวลาในการขุดดินเนี่ยสี่วันเลยนะครับ แต่ว่าท่ออันที่สองเนี่ยใช้เวลาขุดดินแค่สองวันเองครับ เพราะว่ารู้หลักการและใช้น้ำเนี่ยทำให้ดินเปื่อยนุ่มเลย แต่ท่ออันที่สองเนี่ยจะเสียเวลาในการเกลี่ยหน้าดินตรงทางออกท่อที่จะออกไปทางป่านะครับ ดินตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเกลี่ยยากอยู่
ตอนนี้เราฝังกลบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้คือทางออกของน้ำอยู่ตรงนี้ อ้าวเจนนี่ทดลองเลย กดเลย เจนนี่เปิดน้ำเต็มที่แล้ว อ่า เปิดน้ำเต็มที่แล้ว มาดูกัน ออกมาแล้วนะครับ น้ำก็น้ำก็ไหลโฟลว์ออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปูดๆขึ้นมานิดนึง ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ กว่าที่มันจะเยียวยา ก็ถือว่าโปรเจกต์เนี้ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกหนักลงมาอยู่เหมือนกัน ปลายท่อก็ยังดูสะอาดสดใสเหมือนเดิมครับ ปีหนึ่งก็มาทำความสะอาดทีหนึ่งนะครับ นี่คือแนวทางของท่อที่ลงมา ท่อเนี่ยผมยื่นออกมาจากตัวเสานิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนที่ขุดลงไปเนี่ย ตัวคอนกรีตของเสาเนี่ยมันยื่นออกมา ผมไม่อยากไปทุบทิ้งนะครับ เพราะว่าเราต้องการจะรักษาตัวเสาไว้ ทีนี้ผมก็เลยต้องทำท่อรางน้ำให้มันเป็นขยักย่อนลงมาหน่อยนึง เดี๋ยวพอต้นเฟิร์นนะครับ มันโตขึ้นมันก็จะคลุม มันก็จะดูดีทั้งหมดนะครับ ถือว่าโปรเจกต์รางน้ำเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเสร็จสมบูรณ์
วันนี้เป็นวัน Labor Day นะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัว ก็โปรเจกต์เสร็จงานเสร็จก็มาปิ้งอะไรทานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านมากเลยที่รับชมจนจบนะครับ ก็อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการวางท่อใต้ดินนะครับ สำหรับในคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมก็จะมีเรื่องราวมาเสนอเรื่อยๆ เกี่ยวกับการบำรุงรักษาบ้านนะครับ ยังไงติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบในคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอยังไงก็กรุณา subscribe ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ